สวัสดีครับ ผมอาจารย์จำนงครับ วันนี้เรามาเจอกัน ใน episode ที่ 1 เรื่องของ Cost Reduction and Waste Minimization นะครับ เราจะลงคลิปวิดีโอทุกวันศุกร์นะฮะ เรามาคุยเรื่องลดต้นทุนเนาะบรรยากาศวันนี้ก็อยากให้เป็น บรรยากาศที่กันเองนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะ จากคนที่เคยทำงานโรงงานนะฮะเราก็มาเล่าเรื่องประสบการณ์การลดต้นทุนในโรงงานให้ฟัง เรื่องของในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยปัจจุบันนี้ผมบอกตรงๆว่าค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสจริงๆนะฮะ โดยเฉพาะตอนนี้ปัญหาอันหนึ่งที่โรงงานหนักสุดก็คือเรื่องค่าไฟฟ้า ค่าไฟฟ้าเนี่ยเมื่อปี 2565 เนี่ยค่าไฟขึ้น ครั้งแรกคือเดือนกันยานะครับ แล้วก็สิ้นปีนะฮะขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วผมได้ข่าวว่าน่าจะประมาณเดือนพฤษภาเนี่ยก็น่าจะขึ้น ตอนนี้เองโรงงานเจอเรื่องค่าไฟในหนักหนาสาหัสจริงๆนะครับนี่คือค่าใช้จ่ายตัวแรกเลยในโรงงาน ตัวที่ 2 คือค่าน้ำนะฮะค่าน้ำถ้าโรงงานที่ใช้น้ำเยอะๆเช่นโรงงานกระดาษโรงงานฟอกย้อมเนี่ย ใช้น้ำปริมาณที่เยอะมากอย่างนั้น ค่าน้ำก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งนะฮะค่าน้ำที่ดูดขึ้นมาใช้ค่าน้ำที่ต้องบำบัดนะฮะก็จะมีค่าน้ำต่อมาเรื่องค่าของพลังงาน พลังงานนอกจากไฟฟ้าก็จะมีเรื่องลมนะฮะโรงงานที่ใช้พวก air dryer หรือแอร์เยอะๆนะโรงงานที่ใช้ลมเยอะๆเนี่ยก็เป็นเรื่องของพลังงาน อีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของ พลังงานที่ใช้เรื่องความร้อน เช่น boiler นะ boiler ก็จะมีใช้ เชื้อเพลิงที่จะเป็นถ่านหินนะครับ อันนึงคือถ่านหิน อันที่ 2 คือกลุ่มกะลาปาล์มอันที่ 3 คือชีวมวล อันที่ 4 คือแก๊สธรรมชาตินะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ตอนนี้เท่าที่ผมทราบคือราคามันขึ้น พอราคาขึ้นปั๊บเนี่ยโรงงานก็หนักหนาสาหัสจริงๆ สินค้าเรายังขายได้ราคาเท่าเดิมนะฮะ แต่ต้นทุนเนี่ยมันขึ้นมาใกล้ๆจะชนครับ ราคาแล้วก็ช่วงกำไรนี่น้อยมาก จากประสบการณ์ผมที่ทำงานในโรงงานมานานมากเนี่ย สิ่งที่ผมไปค้นเจออันหนึ่งนะโรงงานอุตสาหกรรมตอนนี้เองไม่ว่าจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมอะไรก็แล้วแต่นะ ปัญหาเราประกอบด้วย 3-4 เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกเลยก็คือ โรงงานเองนะครับ พนักงานหรือคนที่อยู่ในโรงงานเนี่ยผมว่า CM มาจับแล้วกันเนาะ Man Machine Material Method แล้วกันนะครับ Man ก็คือคนในโรงงานไม่ถูกพัฒนาศักยภาพให้มีความสามารถมากขึ้น นี่คือตัวหนึ่งก็เป็นต้นทุนอย่าง นะครับ ตัวที่ 2 คนเก่งไปทำงานง่ายๆ นี่ก็ถือต้นทุนอย่างนึงคือความสูญเปล่านะครับ ตัวที่ 3 เองนะครับ การทำงานไม่มี standard ที่ชัดเจนก็มีปัญหานะครับงั้นเรื่องคนเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องมีการพัฒนาแล้วยกศักยภาพเขาตลอดเวลา อย่างที่ผมเคยคุยให้ฟังนะฮะก็คือต้องจ้างคนเก่งแต่จ้างคนน้อย งั้นก็ต้องพัฒนาบุคลากรนะฮะ reskill หรือ upskill คนในโรงงานให้มีความสามารถมากขึ้นเรื่อง man เรื่อง machine ปัญหาที่ผมเจอในโรงงาน machine ก็คือวิ่งไม่เต็ม capacity วิ่งไม่เต็ม cap นะฮะเช่นประสิทธิภาพเครื่องเนี่ยมันต้องวิ่ง speed มันเร็วมาก speed ประมาณ 10,000 รอบ แต่วิ่งจริงคือ 5,000 รอบ 8,000 รอบ มันกลายเป็นวิ่งไม่เต็ม speed งั้น efficiency มันก็ต่ำ productivity มันก็ต่ำทุกอย่างมันต่ำหมดเลย มันก็กลายเป็นต้นทุนสูง นะครับ อันต่อมาก็คือ efficiency นะฮะประสิทธิภาพในการผลิตหรือ speed เครื่องจักรที่วิ่งเนี่ย เช่น 24 ชั่วโมง เปิดตลอด 24 ชั่วโมงเนี่ย ปรากฏว่า downtime นะฮะ พวก downtime ทั้งหลายนี่เยอะมาก downtime อาจจะเกิดจากเครื่องเสีย 1 เครื่องเสีย การหยุดรอ การหยุดเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ การหยุดเปลี่ยนงานอะไรก็แล้ว แต่พวกนี้ใช้เวลาเยอะมาก จากผมได้ค้นเจอหลายโรงงาน ปรากฏว่าปัญหาหนึ่งคือการหยุด downtime นี่เยอะมาก แต่เราเองไม่มีการจับตัวเลขที่เป็นเชิงวิทยาศาสตร์ เชิงวิศวกรรมจริง ๆ ว่าหยุดเนื่องจากอะไรจำนวนเท่าไหร่นะครับความถี่เป็นยังไงปัญหาคืออะไร ไม่เคยมีการเก็บข้อมูลเชิงสถิติ นี่คือปัญหาเรื่อง machine นะครับ อันต่อมาก็คือเรื่องของ machine ไม่มีการบำรุงรักษาที่ถูกต้องตามหลักวิศวกรรม คือดูบ้างไม่ดูบ้างเสียก็เปลี่ยนเสียก็ซ่อม อันนี้เป็น breakdown maintenance นะ preventive maintenance คือ PM เนี่ยเราทำน้อยมาก ก็คือ breakdown คือเสียก็ซ่อม แจ้งมาก็ซ่อมนะ ไม่เสียก็ปล่อยมันไป โอ้โหอย่างนี้ไม่ได้ครับ อันนี้ก็คือประสิทธิภาพต่ำยังไม่พอ efficiency มันก็ต่ำด้วยนะ ตัวต่อมาก็คือเรื่องของฮะ material นะครับ material การคัดเลือกผู้ขายผู้รับจ้างช่วงการคัดเลือกวัตถุดิบ ไม่เหมาะสมไม่ตรงกับที่เราจะมาผลิตจริง ๆ ไม่เหมาะกับลูกค้า มันก็กลายเป็นของซ่อมของเสียนะครับ เศษ waste เยอะมากสูงมากนะครับ ตัวสุดท้ายเองก็คือเรื่องของวิธีการทำงาน method นะครับ วิธีการทำงานก็คือ ไม่มีวิธีการทำงานที่เป็นมาตรฐานที่ชัดเจนนะฮะ Standard Operation ก็ไม่มี อีกตัวหนึ่งที่ไม่มีเลยคือ Standard Time ต่างๆ หรือมาตรฐานต่างๆ ไม่ชัดเจนนะครับ ขั้นตอนการทำงานหรือ procedure เนี่ยก็ไม่ชัดเจนนะ ทุกอย่างไม่ชัดเจนเนี่ย มันก็เท่าที่ทำเท่าที่เคยทำเท่าที่บอกกันมา ความผิดพลาดโอกาสผิดพลาดมันก็สูง งั้นกำลังจะบอกว่า 3-4 ตัวที่เห็นในโรงงานเนี่ยมันเป็นต้นทุน ตอนนี้จริงๆต้นทุนไม่ใช่ต้นทุนที่มาจากที่ผมบอกไปเมื่อกี้คือค่าพลังงานเอ่ยค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรทั้งหลายนะ มันยังมีต้นทุนที่แฝงอยู่ตรงนี้นะฮะซึ่งเราเองไม่เข้าไปดู จริงๆ ตรงนี้มันเหมือนกับรอยรั่วนะ จริงๆ ตรงนี้ถ้าเราสามารถลดได้เงินเห็นเห็นเลยครับ การที่จะหาลูกค้าเพิ่ม การที่จะไปขึ้นราคาสินค้ากับลูกค้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากจริง ๆ หาลูกค้าเพิ่มก็หมายถึงเราก็ไปดึงลูกค้าคนอื่นมาจากเจ้าอื่นใช่ไหมฮะ อย่างนั้นมันเป็นเรื่องที่ยากจริง ๆ เขาก็รักษาลูกค้าไว้สุดฤทธิ์เหมือนกัน การหาลูกค้ามาใหม่ๆเนี่ยเป็นเรื่องยากมาก อันที่สองคือจะไปขึ้นราคาสินค้ากับลูกค้าก็ยิ่งยากมากขึ้นไปอีกนะครับ งั้นวิธีการที่เราจะทำเรื่องลดต้นทุนง่ายสุดก็คือ เข้ามาดูในตัวเอง เข้ามาดูในโรงงานตัวเอง ว่าโรงงานตัวเองมีอะไรบ้างที่ยังไม่ได้ standard ผมเคยเข้าไปถามหลายโรงงาน เรื่องประสิทธิภาพเครื่องจักรเนี่ย ผมก็ถามขอยกตัวอย่างโรงงานทอผ้าแล้วกันนะครับ ผมถามว่าประสิทธิภาพของแผนกห้องทอกี่เปอร์เซ็นต์เขาก็บอกผมว่าประมาณ 80% อาจารย์ ผมก็บอก80% คิดยังไงครับ คิดให้ผมดูหน่อย ผมก็ขอเรียนเชิญนะฮะจะเป็นผู้จัดการโรงงานหรือคนเก่าแก่กันแล้วแต่ที่ดูแลนะอาจจะไม่ใช่ผู้จัดการจะเป็นหัวหน้างานอะไรก็แล้วแต่มา ก็มาสอบถาม ผมก็สอบถามว่าประสิทธิภาพที่โรงงานประมาณเท่าไหร่ เขาบอกประมาณสัก 80 กว่าๆเขาว่างั้นนะครับ ผมก็ถามว่าคิดยังไง เขาบอกผมไม่ได้นะครับ คิดยังไงบอกไม่ได้นะฮะผมก็เลยถามเขาว่าความเร็วรอบเท่าไรนะครับได้พุ่งความหนาแน่นเท่าไรได้ยืนความหนาแน่นเท่าไรก็ถามไปเรื่อยๆนะครับพอถามเสร็จเรียบร้อยปั๊บผมเอาตรงนั้นมาคำนวณ พอคำนวณเสร็จสิ่งที่เกิดขึ้นคือประสิทธิภาพ 45-50% ครับ ไม่ใช่ 80 อย่างที่เขาบอกไอ้ที่เขาบอกคือความรู้สึกฮะ ผมก็เลยคำนวณทางให้กับทางน้องที่เป็นระดับผู้บริหารเนาะให้ฟังว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เขาบอกเนี่ยกับสิ่งที่เป็นทางวิศวกรรมจริงๆอ่ะไม่ตรงกัน เขาบอกนะคือความรู้สึก มันต้องคำนวณว่าถ้าความเร็วรอบเท่านี้เป็นอย่างนี้ต้นทุนนะตอนนี้เองจริงๆนะฮะ speed ความเร็วเท่านี้ ประสิทธิภาพปัจจุบันนี้เท่าไหร่ พอเห็นประสิทธิภาพเสร็จเรียบร้อยจบปั๊บเขาบอกประสิทธิภาพเขาต่ำมากเอ้ยทำไมเขาต่ำขนาดนั้นเขาบอกเขาสงสัยเหมือนกันนะเขายิ่งผลิตมากมันยิ่งขาดทุน ยิ่งผลิตมากยิ่งขาดทุนผลิตเท่านี้มันยังพอมีกำไรเล็กน้อย ยิ่งผลิตมากยิ่งขาดทุนปัญหา ผมก็ถามเขาต่อว่า ปัญหาเขาคืออะไรเขาบอกโอ้โหด้ายเขาขาดเยอะมาก นะครับ ด้ายเขาขาดเยอะมากเปิดความเร็วกว่านี้มันก็เปิดไม่ได้ เช่นเครื่องบางยี่ห้อเช่น ใช้ลมทอใน Air Jet เนี่ยปกติ speed มันต้องประมาณ 600ถึง650 นะครับ ทั่วๆไปมันก็จะประมาณนี้ ถ้าต่ำกว่านี้ก็เริ่มจะไม่ค่อยคุ้มละนะครับ ปรากฏว่า speed เขาไหลอยู่ประมาณ 400 300 กว่าๆเนี่ยผมก็ผิดปกติละ ผมก็เข้าไปดูหน้า ผมก็เข้าไปเช็ครายละเอียดว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ สิ่งที่ผมเจอมี 2-3 เรื่องครับ เรื่องแรกเลยเขาบอกว่ากลางวันเนี่ยนะฮะด้ายขาดเยอะมากเขาทอเป็น cotton 100% ทั้งยืนทั้งพุ่ง กลางวันด้ายขาดเยอะมาก ตอนเย็นๆนี่ขาดน้อยลง ตอนกลางคืนแทบไม่ขาดเลยวิ่งดีมากนะครับ หลาออกมาเยอะมากนะฮะผมก็รู้แล้วว่ามันมีปัญหาบางอย่าง ผมก็เลยให้เอา นะกระเป๋าเปียกกระเป๋าแห้ง ซึ่งวัดความชื้นในโรงงานมาติดไว้ในโรงงาน จดให้ผมทุกชั่วโมงนะก็จดมาให้พอจดมาเสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้นอีก1สัปดาห์ผมก็เข้าไปที่โรงงานนะก็ตรงนี้มาดู คำนวณว่าความชื้นมันเท่าไหร่ สิ่งที่ผมเจอนะครับ ตอนเช้านะฮะประมาณสัก10 โมงเช้าเนี่ยมันจะเริ่มแห้งนะครับ ความชื้นก็จะเหลือประมาณ 50 60 50 มันก็จะแห้งลงไปเรื่อยจนประมาณเที่ยงมันจะเหลือประมาณสัก40 กว่าๆนะครับพอบ่าย2บ่าย3เนี่ยเหลือไม่ถึง40ละนะฮะ37 38เนี่ยนะมันก็จะแห้งไปเรื่อยพอตอนเย็นนะฮะประมาณ6 โมงเย็นเนี่ย ความชื้นจะค่อยๆขึ้นมาเป็น 50 เป็น 60 ความชื้นจะขึ้นสูงสุดตอนประมาณสักตี 2ตี 3ก็จะอยู่ที่ประมาณสักเกือบ 80 นะครับ แล้วมันก็จะค่อยๆแห้งไปเรื่อยจนถึงประมาณสัก9โมงเช้ามันก็จะอยู่ที่ประมาณ 60 พอ 10โมงก็จะอยู่ที่ 40 50 40 ก็ลดลงไปนะ ผมก็เลยบอกเขาว่าจริงๆแล้วโรงงานเขาเนี่ยความชื้นเนี่ยมันแห้งเกินไป cotton 100% เนี่ยเมื่อเจอความชื้นความเหนียวจะเพิ่มขึ้นประมาณ 30% อย่างนั้นกำลังจะบอกว่า พอเรามีความรู้เรื่องพวกนี้เราก็ไม่บอกว่างั้นตอนกลางวันเนี่ยคุณหาทางที่จะปรับความชื้นให้มันได้ประมาณสัก 60 ครับ เห็นไหมฮะ 60 นะงั้นประมาณสัก 10 โมงคุณอยากจะติดสเปรย์ที่พ่นเป็นหมอกเอามาก็ได้แต่อย่าให้มันลงไปในเครื่องนะฮะ ติดตรงนี้มาเปิดเลยตอนประมาณสัก9โมงเปิดนะฮะเราก็ให้ความชื้นเนี่ยมันคงไว้ประมาณสัก60นะ60 65 ประมาณนี้ให้มันเลี้ยงไว้เรื่อยๆจนกระทั่งประมาณถึงสัก5โมงเย็นนะฮะก็ค่อยๆปิดความชื้นก็จะคงอยู่60ไปเรื่อยนะพอกลางคืนก็จะสูงก็ไม่เป็นไรตอนเช้าก็คงนะผมก็บอกลงทุนนี้เยอะไหมไม่เยอะเป็นหลักหมื่น สิ่งที่ทำไปเขาทำตามผมไปสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ประสิทธิภาพกลางวันนะครับเริ่มเท่ากับกลางคืนนะฮะกลางคืนประสิทธิภาพอาจจะ 70% เห็นไหมฮะประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นประสิทธิภาพเฉลี่ยตอนเมื่อกี้นี่อาจจะไปอยู่ประมาณสัก 50% ตอนนี้เฉลี่ยขึ้นมาประมาณ 70 เกือบ 80% 75 76 ผมก็บอกว่าประสิทธิภาพที่ เริ่มจะได้กำไรคือต้องเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 85% นะฮะพอเล่าให้เขาฟังเนี่ยเขาก็เริ่มไปทำมันก็เริ่มมีอะไรออกมากำลังจะบอกว่างั้นสิ่งที่สำคัญมากคือต้องเอาความรู้เชิงวิศวกรรมเข้าไปจับนะว่าปัญหามันคืออะไรแล้วไปค้นหาให้เจอนะฮะนี่คืออันแรก อันที่สองนะฮะผมไปเจอบางโรงงานก็คือเรื่องของเสียครับ ของเสียในโรงงานผมก็ถามว่าเขากี่เปอร์เซ็นต์ผมไปเจอโรงงานหนึ่งนะฮะเขาบอกว่าของเสียเขาเนี่ย ผมเอางานซ่อมแล้วกันนะเอาของเสียเป็นงานซ่อมหรืองาน rework นะกี่เปอร์เซ็นต์นะเขาก็บอกผมว่าประมาณ 3-4% ไม่น่าจะเกินนี้นะเขาบอกผมอย่างนั้นนะฮะเป็นโรงงาน garment นะครับ 3-4% ผมก็บอกว่า ขออนุญาตนิดนึงเนาะ เก็บข้อมูลให้ผมหน่อยนะฮะต้องให้นิยามก่อนว่างานซ่อมก็แปลว่างานที่ทำออกมาครั้งแรกแล้วใช้ไม่ได้ต้องมีการนำไปแก้ไขใหม่ จะแก้ไขเล็กแก้ไขน้อยแก้ไขอะไรก็ต้องให้นับนะครับเขาก็ทำตามที่ผมบอกใช้เวลา2 สัปดาห์ผมก็กลับเข้าไปโรงงานนี้อีกครั้งนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นคือ งานซ่อมอยู่ที่ประมาณ 70% ครับ นะฮะ ผู้บริหารตกใจมาก ก็ถามพนักงานที่คุณเก็บข้อมูลผิดหรือเปล่ามันทำไมสูงขนาดนั้น เขาก็บอกเก็บตามที่อาจารย์บอกอะ เสียเล็กเสียน้อยนิดนิดหน่อยเขาเก็บหมดนะฮะแล้วมันก็เจอปัญหาว่าประมาณนี้ ผมก็บอกในการซ่อมหนึ่งครั้งนะมีต้นทุนนะครับ อย่างน้อยก็ 5 บาทถึง 10 บาท แล้วแต่ความยากความง่าย ใช้เวลามากน้อยขนาดไหน เห็นไหมครับ มันมีต้นทุนมันมีค่าแรงมันมี การเสียเวลานะครับ มีงาน พอต้องหนึ่งต้องไปตรวจงานซ่อมนะพอตรวจเสร็จก็ต้องมาแก้ไข พอแก้ไขเสร็จแล้วก็ต้องตรวจซ้ำเห็นไหมฮะ มันจะมีขั้นตอน 3-4 ขั้นตอน ซึ่งมันใช้ทั้งเงินทั้งเวลาเสียตรงนี้เยอะมาก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอเกิดเหตุการณ์อย่างนั้น ผมก็เลยเล่าให้เขาฟังว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันต้องจับครับ ทีนี้เขาก็ถามผมว่าไอ้มาตรฐานไอ้งานซ่อมเนี่ยมันควรจะประมาณเท่าไหร่ ผมก็บอกจริง ๆ แล้วเนี่ยตอนนี้ต้องน้อยกว่า 2%ครับ 1.1 ไม่เกิน2นะงานซ่อมนะ แต่ถ้างานเสียคือตกเกรดเกรด B ของเสียเนี่ยต้องน้อยกว่า 1%ครับ ตอนนี้ต้องอยู่ระดับ0จุดละ นะฮะ เช่นบางโรงงานเนี่ยผมเข้าไปเจอปัญหาอันหนึ่งก็คือของเสียเขาอยู่ที่ประมาณ 0.5% น้อยไหมน้อยครับ แต่พอดีไปถามเครื่องจักร เครื่องจักรเขาเป็นไงครับ อายุเครื่องจักรเขาไม่เกิน 3 ปี เห็นไหมฮะ อันที่ 2 พนักงานโอเปอเรเตอร์เนี่ยอายุงานเฉลี่ย 15 ปี อายุงานพนักงานเยอะมาก อันที่ 2 เครื่องจักรใหม่มาก มันต้องเสียน้อยกว่า 0.5 ครับ เพราะปัญหาที่เขาบอกมาเนี่ยเป็นปัญหาที่ 1 เครื่องจักรรุ่นใหม่มันป้องกันได้หมดเลย ข้อที่ 2 คือพนักงานถ้าอายุงาน 15 ปีเนี่ยความรู้ความเชี่ยวชาญต้องค่อนข้างเยอะแล้ว แต่ปรากฏยังมีของเสียเนี่ยมันมีประเด็นบางอย่างต้องเข้าไปดู นะฮะสิ่งที่ผมค้นเจอก็คือมันซ้ำเครื่องครับ เครื่องเขามีประมาณ 150 เครื่อง ผมก็ถามว่ามันซ้ำเครื่องไหมปัญหานี่ที่เกิดซ้ำเครื่องไหม ซ้ำครับ ย้อนหลังไปประมาณ 3 เดือน เจอซ้ำเครื่องอยู่ 4-5 เครื่องครับ ผมก็บอกไปแก้ซะ อันแรก อันที่ 2ทำยังไงอย่าเกิดอีกนะต้อง ซ่อมบำรุงเชิงป้องกันคือ preventive maintenance เห็นไหมครับ อันที่ 3 ที่เข้าไปดูอันหนึ่งคือผมก็ถามเขาว่า ซ้ำคนไหมครับ ไปเช็คดูแล้วปรากฏซ้ำคนครับ ซ้ำคนมีคนที่ทำงานผิดอยู่เรื่อยเลยนะตลอด 3 เดือนเนี่ยเดือนนี้ผิดเดือนอาทิตย์ต่อไปผิดผิดอยู่เรื่อยบางคน 3 เดือนผิดครั้งเดียว บางคน 3 เดือนผิด 2 ครั้งบางแต่คนนี้ 3 เดือนผิดไป 3-4 ครั้งเห็นไหมฮะมันซ้ำคนค่อนข้างเยอะ ผมก็เลยให้เอา 3 คนมา อบรมครับ สอนเรื่องวิธีการทำงาน แล้วมีการตรวจเช็คติดตามอย่างเข้มงวด ปัญหาก็ลดลง ที่เล่าให้ฟังอันนี้เขาเรียกการแก้ step หนึ่งเขาเรียกการแก้ไขเบื้องต้นเพื่อหยุดเลือดก่อนครับ อันที่สองต้องทำยังไงอย่าเกิดอีกเห็นไหมฮะ ระยะสั้นระยะกลางระยะยาวคุณจะทำยังไง อย่าเกิดอีกเห็นไหมครับ ต้องมีการฝึกอบรมพัฒนาต้องมีการทวนสอบ ต้องมีการเข้าไปตรวจเช็คอย่างสม่ำเสมอ ต้องมีขั้นตอนนะเวลาตรวจเช็คเนี่ยต้องครบทุกด้านฮะ man machine material method ต้องหมดเลยนะต้อง man ด้วยนะครับ machine ด้วย material ด้วยนะครับ method ด้วยนะทุกอันต้องถูกทบทวนว่ายังคงทำตาม standard อยู่หรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เขาต้องทำอย่างต่อเนื่องนะครับ อีกอันหนึ่งนะฮะสิ่งที่ผมไปค้นเจออีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของ speed นะฮะ speed เครื่องจักรถูกลดลงโดยไม่มีการแจ้งให้ทราบ อาจจะด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่อาจจะด้วยสาเหตุเรื่องเครื่องจักรไม่สามารถวิ่งได้ speed ขนาดนี้ ถ้าวิ่งเร็วขนาดนี้แล้วปรากฏว่ามันจะทำของเสียออกมา แต่ไม่มีการแก้ไขวิธีการแก้ไขเบื้องต้นง่ายๆคือลด speed ลง การลด speed ลงปัญหานี้จบ แต่ปัญหาตามมาก็คือเป็นไง productivity มันหาย production มันหายไป speed นะฮะมันลดลงถูกลดลงนะ speed คุณลดลงลดลงไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับจริงๆแล้วเนี่ยบางทีมันต้องไปเทียบกับชาวบ้าน benchmark กับชาวบ้านเหมือนกัน คือถ้าเครื่องจักรรุ่นนี้ยี่ห้อนี้ประมาณนี้ speed ควรจะประมาณเท่าไหร่ เห็นไหมฮะ ผมเคยไปเจอตอนสมัยผมทำอยู่โรงงานญี่ปุ่นเนี่ยเครื่องจักรรุ่นนี้เนี่ย วิ่ง speed อยู่ เครื่องจักรซื้อมาใหม่ๆนะครับ วิ่ง speed 15,000เครื่องจักรรุ่นนี้ถูกวิ่งประมาณ 14,000 รอบ โอ้โห ผมงงมากว่าเฮ้ยวิ่งได้ไงเก่งมากเจ๋งมากเลย การดูแล maintenance ก็เป๊ะเลยนะครับ ตอนผมมาเป็นที่ปรึกษาหลาย ๆ โรงงาน ผมเจอเครื่องรุ่นนี้รุ่นยี่ห้อนี้แล้วรุ่นของญี่ปุ่นเหมือนกันด้วย ยี่ห้อนี้รุ่นนี้เหมือนกัน วิ่ง speed อยู่ที่10,000ครับ ผมก็ถามว่าทำไมคุณวิ่งช้าอย่างนั้น เขาบอกเขาเคยลองวิ่งเร็วกว่านี้เราวิ่งไม่ได้นะ เครื่องมันสั่นอย่างกับเจ้าเข้าเลย อันที่สองเครื่องเสียงมันดังมากวีดจนเรียกว่าเครื่องเหมือนเครื่องจะระเบิดเลยเขาเลยไม่กล้าวิ่ง นะครับ สิ่งที่ผมค้นเจออันหนึ่งคือการดูแลรักษาเครื่องจักรการ setting เครื่องจักรเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก ความชำนาญของช่างเครื่องเป็นเรื่องสำคัญมาก งั้นความรู้เรื่องช่างพื้นฐาน ความรู้เรื่องพื้นฐานทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากครับมันความรู้จริงๆ ไม่ต้องใช้ robot ไม่อะไรความรู้พื้นฐาน การ setting การตั้งเครื่องนะฮะวิสัยช่างเนี่ยที่เข้าไปจับแต่ละอันเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลย เขาได้ทำตามนั้นหรือเปล่า นี่คืออันแรกนะครับ มันมีตัวหนึ่งเนาะก็คือเรื่องของ waste นะครับ waste เศษหรือของทิ้งทั้งหลาย ปัจจุบันเนี่ยมันมีตัวหนึ่งเขาเรียกโครงการ Zero Waste นะฮะซึ่งเป็นเทรนด์ของโลกเลย นะฮะโครงการ Zero Waste ถามว่าทำได้ไหมจริงๆมันก็ถึงมันทำไม่ได้ตรงๆนะฮะเช่นไม่มีเศษเลยเนี่ยคงลำบาก เพียงแต่เศษมีแล้วคุณจะเอาเศษเอาไปรีไซเคิลไปทำอะไรบ้าง เช่นเส้นด้ายเขาก็ทำเรื่องรีไซเคิล yarn ก็จะเป็นเส้นด้ายที่เป็นรีไซเคิลออกมานะฮะเอาผ้าที่เสื้อผ้าที่ใช้แล้ว เอาไปย่อยออกมาเสร็จก็เอามาตีมานะเช่นเสื้อสีแดงก็ไปย่อยออกมาเป็นสีแดง ตีออกมาเป็นด้ายสีแดงเลย แล้วก็มาปั่นเป็นเส้นด้ายสีแดงเอามาทอผ้าอย่างนี้เลยนะเขาก็ทำเป็นด้ายรีไซเคิลนะซึ่งตอนนี้หลายโรงงานก็มีทำซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกำลังจะบอกว่าโครงการ Zero Waste เนี่ยเป็นโครงการที่ดีมาก แล้วก็เป็นเทรนด์ของโลกด้วยนะครับ ทีนี้ท้ายสุดนะฮะสิ่งที่วันนี้เราจะคุยกันเนาะก็คือเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือ ที่จะใช้เรื่องในการลดต้นทุน ที่จริงเครื่องไม้เครื่องมือในการลดต้นทุนเนี่ยมันเยอะมาก ลดต้นทุนเราต้องทำ 2-3 อย่างด้วยกันนะฮะอย่างแรกเลยคือทำยังไงให้ต้นทุนมันลดลง โดยเฉพาะเรื่อง cost ต่างๆนะค่าน้ำค่าไฟนะครับ ค่าพลังงานต่างๆนะครับ อันต่อมาคืออะไรฮะ อันต่อมาก็คือเรื่องของเศษ waste นะครับเกรด B งานทำซ้ำทำยังไงให้มันลดลงนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะฮะงาน rework ก็คือ 1-2% จริงๆ แล้วตอนนี้ต้องไม่เกิน 1% ด้วยซ้ำนะแต่ถ้าเกิดเป็นเศษเป็น waste เนี่ยต้อง0จุดครับ ต้องน้อยกว่า1ฮะ efficiency นะครับ ถ้าเป็นโรงงานทอผ้าก็ต้องไม่น้อยกว่า 85 ถ้าเป็น spinning ต้อง 95 ครับ แต่ถ้าเป็นโรงงานทั่วๆไปเลยนะ efficiency ต้อง 80 ครับ ต่ำกว่านี้ไม่ได้นะ ปัจจุบันต้องต่ำกว่านี้ไม่ได้ 80 85 ต่ำกว่านี้ไม่ได้ละนะครับ เพราะค่าแรงพนักงานมันแตะหมื่นกว่าๆละนี่คือสิ่งหนึ่งที่เขาต้องทำนะครับ อีกสิ่งหนึ่งแล้วในขณะลดลงแล้วเนี่ยเขาต้องเพิ่มขึ้นมาไอ้ตัวที่เพิ่มขึ้นมาคือ productivity ต้องเพิ่ม speed ต้องเพิ่มนะฮะ efficiency ต้องเพิ่มนะครับ อย่างที่เล่าไปเมื่อกี้ แต่ตัวหนึ่งต้องเพิ่มคือมูลค่านะฮะ สินค้าตัวเดียวกันเนี่ยเราจะทำยังไงให้มูลค่ามันเพิ่มขึ้น มีนวัตกรรมเข้าไป มี innovation เข้าไป เพื่อให้มูลค่ามันเพิ่มขึ้น เราจะทำยังไง ซึ่งตรงนี้เนี่ยบ้านเราค่อนข้างขาดเยอะมาก เพราะคนที่มีความรู้ตรงนี้เนี่ยมันต้องเป็นระดับวิศวกร นะฮะแล้วก็ต้องมีประสบการณ์ด้วย เป็นวิศวกรอย่างเดียวก็ไม่มีประโยชน์ ต้องวิศวกรแล้วมีประสบการณ์ด้วย แต่มีอันนึงจากผมที่เคยเจอ จริงๆถามต้องเป็นวิศวกรเรียนมาเยอะไม่จำเป็นครับ คุณสามารถสอนให้พนักงานโอเปอเรเตอร์ที่มีศักยภาพ มาช่วยคิดตรงนี้ด้วยมันจะดีมาก เพราะว่าหนึ่งเขามีประสบการณ์อยู่แล้ว เพียงแต่เหลืออย่างเดียวคือเขาอาจจะยังไม่มีวิธีคิดที่เป็นระบบ ก็ต้องมาสอนเขาเพราะก็สอนเขานี่เขาอาจจะเก่งกว่าวิศวกรด้วยซ้ำ ผมเชื่อว่าเนี่ยมันต้องทำสองเรื่องนะเรื่องแรกทำยังไงให้ ค่าใช้จ่ายต้นทุน wastage ทั้งหลายมันลดลง ลดลงในจุดที่คนอื่นเขาทำได้ หรือทั่ว ๆ ไปเขาทำได้ หรือคนอื่นที่เป็นโรงงานธุรกิจเดียวกันทำได้ แล้วทำยังไงให้ต้นทุนนะครับ มันต่ำลงแล้วก็ต่อมาก็เป็น efficiency เพิ่มขึ้นนะฮะ speed เพิ่มขึ้น อันต่อมาก็คือมูลค่าเพิ่มขึ้นจะทำไงช่องว่างก็จะมากขึ้นเห็นไหมมันก็จะมีกำไรกำไรก็จะเอากลับมา เป็นสวัสดิการเป็นค่าแรงเป็นค่าจ้างให้กับพนักงาน ปรับปรุงโรงงานให้ทุกอย่างให้มันดีขึ้น นี่คือสิ่งที่มันวนกลับไปกลับมา ทีนี้ท้ายสุดเรามาดูเรื่องเครื่องมือนิดนึง เครื่องมือปัจจุบันนี้มันมีเครื่องมือหลายตัวมาก หลายตัวจนบางทีพนักงานหรือทางผู้บริหารก็สับสนว่ามันเยอะเหลือเกิน เช่นตอนนี้ก็อาจจะออกมาเรื่อง lean ตอนนี้ที่ดังมากก็จะเป็นเรื่อง lean นะ lean ก็คือการรีดไขมันออกทำตัวให้ firm fit แล้ว firm อะไรประมาณนั้น จริงๆแล้ว lean เนี่ยมันเป็นสูงขึ้นไปนิดหนึ่งแล้ว จริงๆฐานของมันจริงๆแล้วก็คือเรื่อง5สอนี่แหละครับ ผมอยากเล่าเรื่อง5สอให้ฟังนิดนึงเนาะ5สอจริงๆแล้วก็เหมือนการออกกำลังกายครับ คุณจะเป็นนักมวยคุณก็ต้องออกกำลังกายครับคุณต้องวิ่งฮะคุณจะเป็นนักแบดคุณก็ต้องออกกำลังกายคุณต้องวิ่งครับคุณจะเป็นนักปิงปองคุณก็ต้องออกกำลังกายคุณต้องวิ่งครับคุณจะเป็น นักฟุตบอลคุณก็ต้องออกกำลังกายคุณต้องวิ่งแล้ว speed เป็นเรื่องสำคัญเรื่องออกกำลังกายออกกำลังกายวิ่งก็คือ5สอครับ ที่จริงฐานตรงนี้เป็นฐานของทุกเรื่องเลย สะสางสะดวกสะอาดสุขลักษณะสร้างนิสัยสะสางนะครับที่สุดของสะสางก็จะเป็น just in time ก็แบบมาให้พอดีมีให้พอเหมาะเห็นไหมฮะ ต่อมาครับสะสางต่อมาก็คือ สะดวกครับ สะดวกสะดวกนะฮะ มองครั้งเดียวก็รู้ว่าถูกหรือผิดมองครั้งเดียวก็รู้ว่ามันดีไม่ดีตรงนี้คืออะไรครับตรงนี้คือ zero defect ครับ zero defect Six Sigma จะเป็นคล้ายๆกันเห็นไหมฮะ อันต่อมาครับสะอาดครับการทำความสะอาดไม่ใช่เช็ดเฉยๆครับสะอาดคือสครับคือขัดครับเช็ดถูขัดแล้วก็ตาดูหูฟังสัมผัส พอตาดูหูฟังสัมผัสเกิดอะไรขึ้นครับมันก็จะรู้ว่าเฮ้ยเครื่องมันร้อนเครื่องมันสั่นสะเทือนมีน้ำมันรั่วนะมีจระบีรั่วออกมาเห็นไหมฮะมันก็คือส่วนหนึ่งของ TPM Total Productive Maintenance การบำรุงรักษาเชิงป้องกันที่ทุกคนมีส่วนร่วมในการช่วยกันทำเขาเรียกการบำรุงรักษาทวีผลเห็นไหมฮะตัวนี้ก็คือเรียก self maintenance เห็นไหมครับต่อมาก็คือเป็นไงฮะ ทำ3ตัวอย่างต่อเนื่องจะเกิดตัวที่4คือสุขลักษณะครับ สุขลักษณะตัวนี้ก็คือสอสภาพเดิมฮะ รักษาสางสะดวกสะอาดสะสางให้มันมีสภาพสวยงามเหมือนเดิมตอนที่เหมือนกับเครื่องที่มาใหม่ๆโรงงานที่เปิดใหม่ๆสะอาดสะอ้านเป็นระเบียบเรียบร้อยฮะพอทำอย่างต่อเนื่องเสร็จก็จะติดเป็นนิสัยคือสร้างนิสัย ที่จริงตรงสุขลักษณะเนี่ยมันไม่ใช่แค่สุขลักษณะอย่างเดียวนะลึกเข้าไปกว่านั้นคือสุขกายกับสุขใจครับนะฮะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเห็นไหมฮะมันต้องคือส่วนที่สุขตัวที่4สำคัญมากเราต้องอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขแม่งคุณทุกข์คุณทุกข์คุณก็ออกอยู่ดี ท้ายสุดครับสอสร้างนิสัยฮะต้องทำให้ดีกว่านี้ได้อีกไหมไคเซนครับ นะฮะไคแปลว่า change เซนแปลว่า better นะทำให้ดีกว่านี้ได้ไหมทำให้ดีกว่านี้ได้ไหมทำให้ง่ายกว่านี้ได้ไหมทำให้เร็วกว่านี้ได้ไหมทำให้สะดวกกว่านี้ได้ไหมให้คนอื่นทำแทนไม่ต้องใช้คนนี้ได้ไหมเห็นไหม ไคเซนใหม่ งั้นกำลังจะบอกว่าฐานตรงนี้ก่อนพอตรงนี้ได้เสร็จคุณจะไปอะไรฮะ ไป lean ไปไคเซนไป zero defect ไป just in time ไป Toyota System ไประบบโอ้คุณไปได้หมดเลยฐานตรงนี้ให้แน่นก่อน เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าจะมาคุยย่อยๆให้ฟังว่าเคล็ดแต่ละอันเป็นยังไงตัวนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะผมจริงๆผมเคยลองมาหมดแล้วผมทำมา5สอมาในโรงงานเนี่ยน่าจะประมาณเกือบ30 ปีนะฮะน่าจะเป็นโรงงานสิ่งทอแรกๆที่ทำหลังจากทำ5สอเสร็จ พอไปทำตัวอื่นแล้วมันง่ายมากเลยจริงๆแล้วผมครั้งแรกเข้าไปโรงงานตอนเข้าไปผมเป็นหัวหน้าแผนก QC อยากทำเรื่อง Zero Defect ครับอ่านหนังสือไป5เที่ยวไม่เข้าใจ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วทำยังไงมันก็ไม่เกิดงงนะครับเพราะว่าอ่าน Zero Defect ของสสทเนี่ยอ่านไม่รู้กี่เที่ยวไม่เข้าใจมันจะเริ่มยังไงจนกระทั่งอ๋อ ผมรู้เคล็ดลับมันแล้วมันต้องเริ่มจากสอสะดวกครับมองครั้งเดียวก็รู้ว่าถูกหรือผิด สิ่งที่ผมทำในโรงงานนะอันนี้เล่าให้ฟังนิดนึง โรงงานที่ผมทำอยู่มันเปิด24ชั่วโมง นะฮะมี3กะกะ A กะ B กะ C กะหนึ่งเปิด8โมงเช้าเข้ากับ8โมงเช้าเลิก4โมงเย็น4โมงเย็นเลิกเที่ยงคืนเที่ยงคืนเลิก8โมงเช้าตลอด24ชั่วโมง ในตลอด24ชั่วโมงผมมีการตรวจทั้งหมด21ครั้งในทุกจุด 100% เขาเรียกการตรวจแบบซ้ำซ้อน เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังว่าการตรวจแบบซ้ำซ้อนตรวจยังไง โอ๊กมีของเสียไหมมีแต่เจอก่อนที่มันจะหลุดเข้าไปถึงลูกค้าเจอก่อนที่มันจะหลุดไปถึงตรงอื่น ผมทำอย่างนี้อย่างต่อเนื่องสิ่งที่เกิดขึ้นคือของเสียเป็นศูนย์ติดต่อกันหลายปี เคลม complain เป็นศูนย์ติดต่อกันหลายปี claim complain จากลูกค้าเป็นศูนย์ติดต่อกันหลายปีนี่ทำนะฮะแล้วสิ่งที่ผมเห็นมันเป็นเคล็ดลับแล้วก็ไม่ได้ยากที่จะทำต้องเข้าใจเท่านั้นเองนะถ้าคุณไม่เข้าใจไม่มีประโยชน์ต้องเข้าใจก่อนเข้าใจเข้าถึงพัฒนาครับ <laughs> นี่คือสิ่งเนาะอยากเล่าให้พวกเราฟังเนาะเดี๋ยวครั้งนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่มาเล่าไอเดียตรงนี้ให้พวกเราฟังนะไว้ครั้งหน้านะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องรายละเอียดเจาะลึกลงไปอีกหนึ่ง step นะครับว่าแต่ละอันเนี่ยมันทำยังไงจะเล่าให้ฟังนะเป็น trick นะเป็น trick เล็กๆนะที่เล่าให้ฟังเผื่อทุกคนได้เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะวันนี้ก็แค่นี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ